สวัสดีครับผมก็พูดถึงเพลงไม่รอให้รอหน่อยนะครับ เออเป็นเพลงที่สำหรับคนที่ รอให้คนคนหนึ่ง รอคนคนหนึ่งรอคนคนนั้นเสมอ
ข้อความเขียน
ไม่ว่าเขาจะดีด้วยหรือเขาจะไม่ดีแต่เขาจะกลับมาและจะเจอ
จากใจ ของฉัน
เราเสมอ
ฝากคำพูด
จะเจอสิ่งที่ ดีๆรอเขาเสมอ
เป็นตัวหนังสื
แต่
อยาก
อ
เออเขา
ร้องก็ร้อง
เราจะได้แค่
เพลง
ทุกคำจากใจ
คนสำคัญ ไม่ถึงกับคนพิเศษ
บรรยายด้วยมือ
เสมอเหมือนกัน เพราะงั้นครั้งนี้ก็คือ
คงไม่ถือใช่ไหมที่เขียนเพราะคง
อ่า ปกติแล้วเธอจะหกล้ม มาเธอจะร้องไห้มาเราก็จะรอ
ไม่ได้พบกัน
แต่ครั้งนี้เป็นการไม่รอให้รอก็คือ
กลัววันนั้น
เอ่อบอกว่า
แล้วเธอจะไม่เข้าใจ
ครั้งนี้ ฉันไม่รอแล้วนะ เพราะว่าเอ่อฉันได้เป็นแค่คนสำคัญ
เลยบอกเอาไว้
แต่ไม่ใช่คนพิเศษของเธอ
เป็นข้อความ
เสมอมาก็เลยเป็นที่มาของเพลง ไม่รอให้รอ
ข้อความเขียนจากใจของฉัน ฝากคำพูดเป็นตัวหนังสือ
อยากร้องก็ร้อง เพลง
ทุกคำจากใจ บรรยายด้วยมือ คงไม่ถือใช่ไหมที่เขียนเพราะคงไม่ได้พบกัน กลัววันนั้นแล้วเธอจะไม่เข้าใจ เลยบอกเอาไว้ เป็นข้อความฉันคงไม่รอ อยู่ตรงนี้ เหมือนวันที่ผ่านมา ที่แม้จะนานแค่ไหนจะเป็นยังไง จะมีฉัน ยืนอยู่เสมอ ไม่ว่าเธอหันมาเมื่อไรก็จะมีฉันขอโทษเธอจริงๆในวันนี้ หากเธอนั้นมองไม่เห็นใคร ไม่อยากรอ จนนานกว่านี้ เพราะรู้ดี เป็นได้แค่คน ที่รอเธอ ไม่อยากไม่รอ เธอ จะเสียใจดีกว่า โดนทำร้ายให้เสียใจเหมือนเดิมเรื่อยไป ฉันคงไม่รอ อยู่ตรงนี้เหมือนวันที่ผ่านมา ที่แม้จะนานแค่ไหนจะเป็นยังไง จะมีฉัน ยืนอยู่เสมอ ไม่ว่าเธอหันมาเมื่อไรก็จะมีฉันขอโทษเธอจริงๆในวันนี้ หากเธอนั้นมองไม่เห็น ใคร ไม่อยากรอ จนนานกว่านี้ เพราะรู้ดี เป็นได้แค่คนที่รอเธอ ไม่อยากไม่ รอเธอแต่เสียใจดีกว่า โดนทำร้ายให้เสียใจ เหมือนเดิมเรื่อยไป